ว่ากันว่าสถานที่แห่งนี้สวยเหมือนดังเทพนิยาย และเป็นจุดหมายของใครหลายๆคนเมื่อเดินทางมาถึงประเทศญี่ปุ่น ที่นี่ kamikochi สถานที่ที่เทพเจ้าลงมาประทับ สนับสนุนการเดินทางโดยกังนัมคลินิก โอไฮโอ สวัสดีตอนเช้าจากที่ญี่ปุ่นนะคะ เราอยู่กันที่มัตสึโมโตะมาเช่ารถนะคะ เราเช่ารถจากเอเจนต์ชื่อขับรถ Japan นะคะ แล้วก็มารับรถเพื่อที่จะขับรถไปกันที่ kamikochi ค่ะ ตอนนี้อากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวเช่ารถเสร็จเราก็จะขับรถไปเที่ยวกันนะ เราเช่ารถขับกับขับรถ Japan ค่ะ เป็นเอเจนซี่ชาวไทยที่ดีลตรงกับโตโยต้าค่ะ ถ้าเปรียบเทียบค่าบริการแล้วคลาสเริ่มต้นจะไม่ต่างกันมาก แต่ด้วยความที่มีภาษาไทยจองง่ายคุยง่ายค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นคลาสที่สูงขึ้นเนี่ยจะถูกกว่าจองตรง ยิ่งจองหลายวันก็ยิ่งถูกเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมทำใบขับขี่สากลใช้แบบ 1 ปีนะคะ รถที่ญี่ปุ่นนะคะก็จะเป็นพวงมาลัยด้านขวาเหมือนที่ประเทศไทยเลย คือค่อนข้างจะขับง่าย แต่ว่าเขาก็จะมีการจำกัดความเร็ว เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าชินในการขับรถที่เมืองไทยก็อาจจะแบบมี หงุดหงิดใจนิดนึงในการขับรถที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เราต้องดูทางม้าลายดูไฟอะไรอย่างนี้ให้ดีๆด้วยเนาะ เพราะว่าทางม้าลายที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาแบบเคร่งมากในการที่เราจะต้องใช้รถใช้ถนนร่วมกันกับคนเดินเท้านะคะ ข้างทางสวยมาก แบบใบไม้เปลี่ยนสีเหลืองส้มแดงเขียวแบบดีงาม แล้วก็แบบระหว่างทางก็จะเจอแบบ แม่น้ำเหรอลำธารอะไรอย่างเงี้ย คือโคตรดีเลย นี่อีกข้างหนึ่งฝั่งนู้นเป็นน้ำ เห็นเปล่าอ่ะ สวย และเราก็มาถึงลานจอดรถ ซาวันโดะกันแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 5 นาทีระยะทางจากมัตสึโมโตะเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 37 กิโลเมตร แต่ว่าด้วยความที่ญี่ปุ่นเขา จำกัดความเร็วนะคะ ก็ขับได้ประมาณนี้ แล้วระหว่างทางคือสวยมากใบไม้เปลี่ยนสีแบบดีมาก ดูดิ ข้างหน้าเนี่ยเห็นไหม แล้วเราก็ขึ้นมาซื้อตั๋วรถนะคะ ไป kamikochi กัน เราซื้อเป็นตั๋วไปกลับเลยนะ ราคาอยู่ที่ 2,800 เยนนะคะ อันนี้คือตั๋วไปกลับ หน้าตาตั๋วเป็นแบบนี้ แล้วเราก็รอบ 10 โมงเดี๋ยวก็จะมาต่อแถวขึ้นรถบัสกัน ข้างหลังนี้นะคะ นี่เป็นที่ขายตั๋วก็จะเป็นแบบนี้ รถที่เนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่ประมาณ6โมงเช้าซึ่งแบบเพื่อนๆคนอื่นมาเราเห็นเขามากันแบบ ตี 5หรอตี 4ออกจากมัตสึโมโตะแล้ว เราวิธีการมาที่ kamikochi นะรถส่วนตัวเนี่ยจะยังไงก็ไม่ถึงทุกคนจะต้องนั่งบัสเข้าไปอีกทีต่อให้ขับรถส่วนตัวมาแล้วก็มีมาทั้งจากโตเกียวก็มาได้นั่งในบัสมามีจากทาคายาม่าจากมัตสึโมโตะนะคะก็นั่งรถบัสมาได้แต่ว่าเราเลือกที่จะขับรถมาเพราะว่า อยากจะแบบจอดตรงไหนก็จอดอะไรอย่างนี้ รอบ 10 โมงไป ขึ้นรถบัสกันก็จะมีป้ายบอกนะว่าเดินอะไรไปรถบัสตรงไหน นี่นะคะ ได้ตั๋วรถบัสมาแล้ว ไม่ทันแน่เลยรอบนี้เพราะว่าคนเยอะมาก เมื่อกี้ก็คือพาไปผิดที่เพราะว่า มั่วเพราะว่าเพิ่งเคยมานี่เป็นครั้งแรกที่มา kamikochi นะ ก็มั่วไปด้วยกันนะคะ ซึ่งคันนี้เต็มแน่เลยรอบ 10 โมง ก็จะมีรถออกอีกที 10 โมงครึ่งมีทุกๆครึ่งชั่วโมง เง่เง่ นั่งรถบัสนะคะจากซาวันโดมาประมาณ 20 นาทีเราก็มาถึงจุดแรกที่เราจะเริ่มเดินนั่นก็คือไทโชพรนะคะเป็นบึงไทโชที่นักท่องเที่ยวนิยมกัน <laughs> พูดเหมือนรู้เรื่องนะแต่นี่คือการมาครั้งแรกเดี๋ยวลงไปดูค่ะว่าสวยขนาดไหนคนลงตรงนี้เยอะมากเหมือนกันนะจุดตรงนี้นะคะชื่อว่า K28 นะคะก็ฟังประกาศดีๆเนาะจะได้ไม่ลงผิด ระยะทางเดินประมาณ3กิโลถึง3กิโลครึ่งมาดูกันว่าเราจะใช้เวลาเดินกี่นาทีเพื่อที่จะไปถึงจุดไฮไลท์ของ kamikochi ก็คือสะพานกัปปะนะคะ สวยมาก สวยแบบ สวย kamikochi เป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะแปลเป็นไทยว่าสถานที่ที่เทพเจ้านะคะลงมาประทับหรือว่าลงมาอยู่นั่นเองก็มันสวยเหมือนแบบไม่ใช่เมืองมนุษย์อะเนาะสวยเหมือนสวรรค์ก็เลยชื่อนี้แหละ <laughs> ใช่ไหม แต่สวยจริงๆสวยมาก เสียงที่ได้ยินอยู่นะคะก็คือเสียงของกระดิ่ง นักเดินทางที่ชอบเดินป่าของญี่ปุ่นเขาจะมีกระดิ่งห้อยไว้เป็นกระดิ่งไล่หมีจริงๆก็ไม่ได้หรอกคือมันก็จะส่งเสียงเวลาเราเดินเนาะแล้วพอแบบสัตว์พอหมีได้ยินเสียงเนี่ยเขาก็ไม่อยากที่จะเข้าใกล้เพราะว่าเขาก็กลัวคนเหมือนกัน แล้วถ้าเราเจอหมีก็อย่าหยุดถ่ายรูปนะคะให้รีบเดินไปเลยตอนนี้ก็เดินตาม นักท่องเที่ยวนักเดินทางคนอื่นไปนะคะทางเดินก็ จะเป็นดินผสมหิน เดินง่ายอยู่ แต่ว่าแนะนำว่าถ้ามาก็เอารองเท้าที่ใส่สบายเดินสะดวกมานะคะ อากาศกำลังสบายเลย แล้วก็อย่าลืมพกน้ำดื่มมาด้วยเนาะ จะได้คอยจิบระหว่างทางนะคะ โอ้ ตรงนี้สวยมาก ดู น้ำใสมาก คือไม่รู้ว่าแบบในกล้องมันเห็นเท่าตาไหมอะแบบคือแบบว้าว สวยสุดๆ นี่เป็นสะพาน เดี๋ยวเราพามาดูใกล้ๆ ดูดิ เห็นก้นสระไหม ใสมาก สวย ชอบอะ โคตรดีเลย ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเขาคือภูเขาไฟยาเกะดาเตะ ภูเขาไฟที่ทำให้เกิดบึงไทโชพรแห่งนี้นั่นเอง นี่ ก็จะเห็นเป็นร่องลงมานะคะ เป็นร่องที่ลาวาไหลลงมา เมื่อ100 กว่าปีก่อนจึงเป็นบึงแห่งนี้ขึ้นมา จะมีสีเขียวมรกต แต่เราว่ามันเป็นสีฟ้าเทอร์คอยมากกว่า <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร นี่ แล้วข้างๆก็จะเป็นต้นไม้ แล้วต้นไม้ต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นไม้ที่คนชอบมาถ่ายกัน นี่เราก็คือดูข้อมูลมาอีกทีหนึ่งนะ <laughs> ข้อมูลจากพี่ฟิลพี่เตยนะคะ เพจ
เที่ยวแล้วเที่ยวอีก
เที่ยวแล้วเที่ยวอีก นี่ก็ไปตามกันได้เลย พี่เขาก็จะพาเที่ยวทั่วญี่ปุ่น เอ้ยจริงๆทั่วไทยทั่วญี่ปุ่นเลย แต่เขาก็มาญี่ปุ่นบ่อยมาก นี่นะคะ ต้นไม้ที่เราบอกจากไทโชพรเดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมาเจอสะพานที่เป็นสะพานแบบนี้ วิวนี้นะคะ ก็เลือกได้เลยว่าจะเดินไปทางซ้ายหรือทางขวา แต่ว่าทริปนี้เราจะพาเดินไปทางซ้ายกันก่อนนะคะ ว่าวิวเป็นยังไง เดี๋ยวก็ไปดูกัน แล้วค่อยดูว่าถ้ามีเวลาก็อาจจะเดินย้อนกลับมาฝั่งขวาอีกทีหนึ่ง นี่ก็จะเป็นวิวแบบนี้นะคะ ไป เราเดินไปด้วยกันว้าว เดินข้ามมาเรามาเจอกับเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นอ้วนๆ เฮ้ย ดู เจ้าถิ่นหน้าแดงมาก ว้าย น่ากลัว น่ากลัว มาจากทุกทิศทางเลยอะ ดูดิ ข้างหลัง <laughs>
Well, I'm sitting here in a chicken store, got a tall stack of papers and so much more, and a man.
ข้างหลังเป็นใบไม้เปลี่ยนสี แต่ว่าถ้าถ่ายให้ดูก็จะย้อนแสง <laughs>
I was walking into that great unknown, and I never really
พอเดินมาจากสะพานมาฝั่งซ้ายใช่ไหม มันจะมีจุดลงหาดหินนะคะ แล้วข้างหลังก็จะเป็นทิวต้นสนหรือเปล่า <laughs> ต้นอะไรสักอย่างที่เปลี่ยนสีเรียงเป็นแถวเลยนะ สีเหลืองข้างหลังเห็นไหมคะ แล้วก็เป็นน้ำแบบสีฟ้าใสมาก ดูสวยมาก นี่เวลาประมาณเที่ยงนะ มันก็จะแบบแดดลง ชอบมาก
I know a place where we can go and be alone.
เราเริ่มออกเดินทางจากไทโชพรนะคะ ประมาณ 10:35 ตอนนี้บ่ายโมง 11 นาทีก็มาถึงสะพานกัปปะกันแล้ว นี่คือสะพานกัปปะนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบแหล่งรวมร้านอาหาร โรงแรม คาเฟ่ต่างๆ อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีจุดขึ้นรถบัสอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่เดินไปประมาณ 300 เมตร เราก็จะเจอจุดขึ้นรถบัส เขาบอกว่าที่มาของสะพานกัปปะเนี่ย เพราะว่าในสมัยก่อนนู่นเป็นแบบหลายร้อยปีเขาไม่ได้แบบมีสะพาน เวลาคนจะข้ามนะ เขาก็จะเทิร์นของไว้บนหัว เหมือนตัวกัปปะ ก็เลยเป็นที่มาของสะพานกัปปะ ใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้แหละ <laughs> นี่นะคะ
The road is calling, sun on our skin.
kamikochi นะคะ เขาว่ากันว่าเป็นประตูสู่เทือกเขา Japan Alps นะคะ เพราะว่าเป็นเส้นทางการเดิน trekking นะคะ ไปสู่ยอดเขาหลายๆ ยอดเขาใน Japan Alps ทางตอนเหนือได้เลย สำหรับใครที่ชอบเดินป่าก็ลองมา trekking ที่นี่กันดูค่ะ
To run away with me. To run away with.
อากาศเริ่มเย็นลง เราก็ต้องหยิบเสื้อกันหนาวออกมาใส่กันอีกรอบนะคะ เพราะว่าไม่อยากไม่สบาย มารอรถบัสเพื่อที่จะขึ้นกลับไปที่จุดจอดรถที่จอดไว้ ก็สำหรับคลิปพาเที่ยว kamikochi ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะตามรอยมาก็ มากันได้เลยนะ มาจากได้หลายที่หลายทางมาก ทั้งโตเกียวก็มาได้นะคะ ทาคายาม่า โทยาม่า มัตสึโมโตะมาได้หมดเลย ได้ทั้งรถบัสหรือว่าขับรถมาก็ต้องนั่งบัสต่อมาอีกอยู่ดีค่ะ หรือว่าถ้าใครเงินถึงเงินถุงเงินถังจะมานอนที่ kamikochi ก็ได้ หรือว่าอยากจะมากางเต็นท์ก็ได้เหมือนกันนะคะ ทริปนี้ลาไปแล้วนะคะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างกังนัมคลินิกค่ะ คิดถึงเลเซอร์ คิดถึงกังนัมคลินิกค่ะ ลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Away with me.